นี่คือ Katy Dolly Eye Pencil ปากกาเสก Dolly Eye แบบสาวเกาหลีค่ะ เบอร์ 01 Seoul Cute นะคะ สีนี้คือสวยมาก สีแชมเปญโกลนะ สวยแพงสุดๆ มีความเหลือบมุกอมทอง และสีน้ำตาลเบอร์นี้คือสวยดูละมุนธรรมชาติมากค่ะ เหมาะสำหรับ Everyday Look สุดๆ และ 02 Seoul Shine ค่ะ สี rose gold สวยฉ่ำมี glitter วิ้งแน่นสุดๆเลยนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลเป็นสีเดียวกันค่ะ มี 2 สีในแท่งเดียวนะคะ น้องสามารถใช้ได้ทุกจุดบนใบหน้าไปเลยค่ะ ไฮไลท์ได้ shading ได้คือคุ้มมากๆนะคะ และอันนี้คือ blend ให้ดูเบอร์ 02 ความ glitter ความระยิบระยับนั้นคือสวยฉ่ำมาก no app นะคะ ทุกคนต้องมีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับลุคนี้ค่ะ เกาหลีเกาใจมี Dolly Eye แบบไม่ต้องไปฉีดให้เจ็บตัวเลยค่ะ แค่ใช้นี่เลย Katy Dolly Eye Pencil นะคะ ในคลิปนี้นะคะ แต่ใช้เป็น Seoul Shine ค่ะ มีความ glitter วิงวิงเราจะมีทั้งหมด 2 สีนะคะ สีนี้คือสี Seoul Shine นะคะที่แต่ใช้ แล้วก็สีนี้นะคะ น้องจะเป็นสี Seoul Cute นั่นเองนะคะ เบอร์ 01 เป็นสีนูดแชมเปญนะคะ มีความเหลือบมุกอมทองอ่อนๆเบาๆ คือสวยมาก ใครที่แบบ everyday look เนี่ยใช้เบอร์ 01 ได้เลย แต่ถ้าออกงานบอกเลยว่า glitter ฉ่ำๆเบอร์ 02 นะคะ หรือว่าเลือกไม่ถูกก็เอาไปเลย 2 แท่งค่ะ บอกเลยว่าปกติเนี่ยราคา 590 บาทนะคะ 2 แท่งนี่พันกว่าบาท ยังไม่พอวันนี้เรามีโปรซื้อ 2 แถม 1 ให้ไปเลยกับลิปมินิเวลเวตค่ะ ทาแล้วสวยแบบนี้เลยเป็นสีชมพูธรรมชาติแบบสีปากแบบนี้นะคะ มูลค่า 199 บาท รวมทั้งหมดนี้นะคะอยู่ที่ 1,379 บาท วันนี้คุณจ่ายแค่ 580 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆโปรนี้นะคะ เป็นโปรเปิดตัวนะคะ มีจำนวนจำกัดใครอยากได้เนี่ย สั่งด่วนเลยค่ะ